เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า หนูอยากรู้ว่าการที่เราใส่บาตรตอนเช้า หากเราไม่ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในวันนั้นเลย บุคคลเหล่านั้นจะได้รับผลบุญที่เราทำไปให้หรือเปล่าคะ แล้วถ้าเกิดเรามากรวดน้ำในภายหลังจะได้ไหมคะ คุณโยม ถ้าหากเราทำบุญบุญก็เกิดใช่ไหม เสร็จแล้วเราเองตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้เขา แค่ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้บุญเนี่ยก็ส่งไปถึงเขาแล้ว แต่จะได้รับหรือไม่ขึ้นอยู่กับภพภูมิของเขาด้วยนะ เช่นถ้าเกิดเขายังเป็นคนอยู่ยังไม่ตายเนี่ย บุญยังไม่ได้ เขาจะได้เมื่อเราไปบอกให้เขารู้ แล้วก็เขาอนุโมทนาเขาจะได้บุญ หรือเขาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เขาก็ยังไม่ได้รับ แต่ตัวเราเนี่ยผู้ทำได้ละ บุญจะไปรอจังหวะรอช่องอยู่ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้า ไปเกิดเป็นภูมิเทวาอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าไปเป็นเปรต ไปเกิดเป็นเปรต ไปตกนรกอยู่ในยมโลก ขุมตื้นๆยังไม่ใช่ขุมลึก อย่างนี้บุญจะส่งถึงเขาเลย แต่ถ้าเกิดเขาไปตกนรกขุมลึกๆนะ เช่นมหานรกเนี่ย บุญยังส่งไม่ถึง มันเหมือนกับเป็นคุกแบบที่ว่าห้ามเยี่ยมห้ามประกันอย่างนั้นเนี่ย ก็ส่งของเยี่ยมไปไม่ได้ บุญยังไม่ถึง แต่จะไปรอจังหวะอยู่ เขาพ้นจากมหานรกเมื่อไหร่ปั๊บบุญได้ช่องก็จะส่งผลทันที ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรากรวดน้ำหรือไม่ การกรวดน้ำแค่เป็นอุบายให้ใจสงบเป็นสมาธิมองสายน้ำใจจะนิ่งๆ บุญจะได้ส่งไปแรงขึ้นเท่านั้นเอง เราตั้งใจเมื่อไหร่บุญก็ถึงเมื่อนั้น จะให้สบายใจมากรวดน้ำวันหลังแล้วส่งบุญซ้ำไปอีกทีก็ทำได้ไม่ได้ผิดอะไร เจริญพร